สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมินบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแจตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเสาร์วันเสาร์คือเก่าคือหลังเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมารอชม พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เสาร์วันที่30พฤศจิกายน2567มื้อสิ้นเดือนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ วันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนหนาวแล้วพี่น้องเนาะอากาศเย็นอากาศหนาวก็รักษาสุขภาพกันก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องเลาะทุกสายแล้วพี่น้องเนาะงัวงามงัวเนื้องัวขุน ไปทุกสาย ราคาสิเป็นจังไดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะไปบ่เว้าหลายใหญ่ห่างไปชมงัวงามนำเพิ่น สวัสดีครับได้จังได้มาครับมื้อนี้
ของผมได้กล้วยมากก็เลย
โอ้ได้ควายมาย่างมาเล่นน้ำงัวซั่นน่ะเอ้าหมานกันแน่แล้วบ่ล่ะ
พอได้ใส่อยู่แล้วครับ
โอ้บ่ครับบ่ แม่สาวนี่สิเอาไปไสเนาะครับผม เปิดเท่าใดครับตัวนี้
ว่าให้สิ5,000ไหม
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> โอ้ 17,000 กว่าเพิ่นสิเอาไปไสเนาะครับเพิ่นจูบไปโอ้ไปลามบันใหม่เพิ่นจูบไปลามมัน <laughs> ห้อยได้มาอยู่บ่ครับ
โอ้ได้ถึงว่าจอยมาหรอก
ใส่ครับผม โอ้นี่บ่ งัวโค้งเนาะงัวโค้งเพิ่นได้งัวโค้งมา งัวโค้งเปิดจังไดครับ
เดี๋ยว13,000
ตัวนี้บ่ 13,000 พี่น้องงัวโค้งเอาไปขุนต่อเอาไปสร้างรายได้เอาไปต่อยอดเนาะผู้ใดได้งัวโค้งๆไปนี่ไป ใส่หญ้าใส่หัวอาหารเข้ามาอ้วนนี่มันก็เป็นกำไรพี่น้องเนาะนี่งัวโค้งเพิ่น13โอ้ 13,000 ซื่อๆได้พี่น้องตัวนี้ นี่ 13,000 ราคา งัว 13,000 พี่น้อง งัวแม่แยกลูกมา แม่แยกลูกมาเขาเอิ้นว่างัวโครงพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวโครงไปสร้างรายได้ไปต่อยอดเอากำไร13มันก็สิเพิ่มขึ้นคันอ้วนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ มีทุกสายพี่น้องงัวโครงโครงสร้างดีเขาเอิ้นงัวโครงงัวโครงสร้าง แม่ลูกแม่นอยู่บ่ครับ เปิดจังไดครับแม่ลูกนี่ 13,500 เนี่ยพี่น้อง2ตัว 13,500 งัวโครง งัวขังคอกแล้วพี่น้องเนาะช่วงนึงหันช่วงก่อนหน้านี้ก็อยู่ในคอกมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องงัวจอยงัวโครง 13,500 2ตัวแม่ลูกลูกผู้พี่น้องนะลูกผู้เบิ่งราคางัวมื้อนี้พี่น้อง2ตัว 13,500 พี่น้องโค้งตัวนี้ 13,000 ซื่อๆบ่แม่นโค้งเด้ปานใดเด้พี่น้องครับพอไปพอมาอยู่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอานี่สูงโค้งสร้างดีอยู่เด้พี่น้องนี่ ตัวนั้นแม่นอยู่บ่ครับนอนอยู่นั่น โอ้มีเท่านี้เนาะของหอยเนาะ สะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผม ขออนุญาต
093
093
3811
3811 924บ่920พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวโครงไปต่อยอด ก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องนี่13ซื่อๆ13 500พี่น้องอ่ะ มันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม แม่สาวนี่ของผู้ใดน้อพี่น้องเนาะผู้ใดเพิ่นกำลังยังมืดอยู่เด้พี่น้องยัง ไต่ไฟสื่อกันอยู่พี่น้อง <laughs> ยัง มีไฟสายส่องไฟสายอยู่บนมั่นใจเพิ่นก็ส่องไฟสายเบิ่งอยู่พี่น้องนี่ยังมีไฟอยู่บาดสว่างงัวงามมาตาเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็ฟ้าวถ่ายเพราะพี่น้องได้รับชมกัน ไปย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะไป นี่เพิ่นกำลังต่อรองแม่ลูกกัน แม่ลูกลูกแม่ของหอยไดนอนนี่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังชม อ่ะ ย่างไปอีกโซนหนึ่งนะพี่น้องเนาะไปทางพุ่น ไปเบิ่งงัวงามเป็นทางพุ่นพี่น้องเนาะมื้อนี้งัว อาจจะบ่ทันฮอดทั้งถึงงัวงามนะพี่น้องเนาะแถวนี้จะเก่าจะเป็นงัวงามเต็มแล้วพี่น้องเอ้าห้อยเดชาสวัสดีครับหมานกันเนี่ยล่ะบ่มารอโอ้แต่มาฮอดมันหนาวเนาะห้อยเดชาเนาะ <laughs> ผมก็มาฮอดนั่นล่ะเพิ่งได้ลง <laughs> ของผู้ใดเนาะแม่สาวนี่เนาะโอ้งามอยู่ตัวนี้แม่สาวใส่ก่อ เป็นตาแค่ที่ <laughs> มันเข้าตลาดใหม่มาเบิ่งของห้อยปี สุวรรณภูมิบาดนี้ สวัสดีครับโอ้ยได้แม่สาวงามมากเนาะครับมื้อนี้อุ้ยงามคัก อุ้ยหน้าตาตนโตโครงสร้างเนื้อหนังพี่น้องสุดยอดเลยเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องสูงอยู่ประมาณ135บวกเบิ่งเนื้อหนังตนโตแข้งขางามขนาดพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้สายพัฒนาเพิ่น ลูกพ่อใดคือครับ
จักเด้อยู่หน้ารถข่อยจำบ่ได้
โอ้เพิ่นมี เอกสารอยู่ห้อยปี้เอาไปจอดอยู่เนาะ
บ่ได้ถาม แม่นบ่ได้ถามเพิ่น
เพิ่นบ่ทันได้มา มาถ่ายทำโอ้น้ำไตเพิ่นงามๆพี่น้องแข้งขาดีเบิดจัดเลยเล็บเพิ่นพี่น้องเล็บนางฟ้าเปิดจังไหนฮึ
เปิดไว้49ค่ะ
49 49,000ง่วงงามยาวอาลาดพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นลูกพ่อดังผมเดาเลยลูกพ่อหลอดพ่อดังเพราะว่างาม สายพัฒนาเพิ่น49เพิ่นเปิดไว้เนาะ เบิ่งพี่น้องงามงัวงามเพิ่นพี่น้องสายพัฒนาสุดยอดสุดยอดเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
061
061
661
661
2875
2875พี่น้องผู้ใดอยากได้แม่สาวงามๆไปฝากไปเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องผู้ใด49เพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมได้มาตัวเดียวบ่ครับ
ค่ะ แม่นได้มาสามขายสอง
โอ้เพิ่นขายไปแล้วเพิ่นหมานไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> แม่ลูกนี่ของผู้ใดเนาะแม่ลูกนี่เนาะ แม่ลูกของผู้ใดของห้อยบ่ครับ ของพ่อหนอมได้มาอยู่บ่ครับ เปิดจังไหนครับนี่
เปิด25
25,000เนาะแม่ลูกลูกผู้ของพ่อหนอมงัวงามราคาต่อรองได้คือเก่าลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นนี่ลูกชายได้ลูกชาย 25,000 ลูกชาย แม่เพิ่นบ้านๆดอกเป็นงัวบ้านๆพี่น้องมื้อนี้ของพ่อหนอมเพิ่นได้มาเป็นงัวบ้านๆลูกชายเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะนี่แม่เพิ่น แม่บ้านๆต้นโตดีอยู่แต่ว่าได้ลูกชายลูกชายหล่อลูกชายงามเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องของพ่อหนอม พ่อหนอมได้มาคมเดียวบ่ โอ้งามๆนั่นต้มงามเปิดจังไดครับ 35,000 งามๆพี่น้องของพ่อหนอมงัวงามอุ้ยงามอีหลีเด้อพี่น้องตัวนี้โอ้ ใส่ก็ครับนี่
ท้องแล้วท้องแล้วท้องหาเดือนเหรอ
นี่บ่เอ้าพี่น้อง งัวท้องแล้วเด้พี่น้องนี่ป๊าดเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องท้องแล้ว5 เดือนเพิ่นว่าพี่น้องเนี่ยแม่สาวอยู่พี่น้องแม่สาวท้อง5 เดือนพี่น้องนี่ใส่พอดังเอาไว้อยู่เด้อพี่น้องพูดโอ้ท้องแล้วพี่น้องงัวงามพ่อหนอมเพิ่นงามเด้พี่น้องแต่ว่าท้องแล้วเพิ่นว่า สายพัฒนา เขาแต่งให้เรียบร้อยพ่อหนอมเพิ่นได้มา ท้องแล้ว5 เดือนพี่น้องตัวนี้39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้
ตัวหลายมือแล้ว
โอ้5 เดือนแล้วเนาะครับเนาะโอ้ป้าโทษพี่น้อง งามคักพี่น้องผมเราว่าแม่นแม่สาว เพิ่นท้องแล้วสาวท้องแรกสาวท้องแรกของพ่อหนอมถัดไปแม่นบ่พ่อหนอม บ่เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อหนอม
6 4
064
6 5 1
651
3368
3368
สนใจโทรมาเลยครับ
สนใจฝ่าวโทรมาพ่อหนอมงัวงามเพิ่นได้มางามของเพิ่นอีหลีพี่น้องตัวนี้
บ่ต้องรอผสมท้องแล้ว
บ่ต้องท้องแล้ว
เครื่องข้างเลยครับ
ถือทางแล้วเนาะโอเค39เนาะพ่อหนอมตัวนี้เนาะ
ฮะ
เท่าใดก่อน
35ครับ
35โอ้ยแน่ไปคืนให้เพิ่น35เท่าใดพี่น้องนี่เอาขอบคุณหลายๆพ่อหนอมขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม อันของผู้ใดเนาะงามพี่น้องเนาะ นี่งัวงามเพิ่น <laughs> ของห้อยบ่นี่โอ้ขออนุญาตครับผมแม่ลูกเนาะ กำลังเบิ่งว่าลูกแม่หรือลูกผู้ <laughs> ลูกแม่เด้พี่น้องโอ้แม่เพิ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง สูง155ได้ความสูงเพิ่นโดยประมาณแหละพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ แม่บักใหญ่โครงสร้างดีแม่ลูกแรกพี่น้องแม่ลูกแรกอยู่พุ่นน่ะงามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะสายอ้าวนี่ลูกเพิ่นพี่น้องป้าลูกงามคือพี่น้องเหลี่ยมโตจัดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องสีจริงสีแดงจัดเลยแต่ว่ามื้อนี้มันจากมืดจักน้อยพี่น้องกล้องผมสีแดงจัดเลยพี่น้องเพิ่งได้บ่พอเดือนประมาณเด้พี่น้องเนี่ยงามๆพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นสายพัฒนาบักใหญ่เลยลูกพ่อใดครับนี่
ลูกจงอางครับ
ใช่ก่อน
จงอางไฟบ่
จงอางไฟลูกจงอางไฟเพิ่นว่าพี่น้องพูดนะโอ้พูดนะไปดื้ออยู่พี่น้องพูดนะแม่สายพัฒนาแม่โค้งสร้างสุดยอดเลยเปิดจังไดครับนี่ เปิดจังได50,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้50,000 บาทโอ้ตัวบักใหญ่ระวังลูกระวัง ระวังระวังระวัง <laughs> นี่น้อยๆอยู่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามเหลี่ยมโตเดือนเต็มพอดีเนาะ โอ้พี่น้องสุดยอดสุดยอด ลูกพ่อหลอดพ่อดังพี่น้องเนาะ50,000เพิ่นเปิดไว้เนาะ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
093
093 375
375 3078
3078พี่น้อง
งัวอยู่เสลภูมิครับ
อยู่เสลภูมิผู้ใดสนใจอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มไปพัฒนาต่อยอดพี่น้องแม่เพิ่นยังสดๆอยู่ลูกแรก
นะครับลูกแรก
ยังต่อยอดได้สบายพี่น้อง50,000เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ แม่นบ่
แม่นครับ
โอเคผู้ใดสนใจฝากโทรมาขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผมงัวงามงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องบักงามเลยพี่น้องพุ่นน่ะสุดยอดสุดยอดอ่ะนี่งัวงามเพิ่น โอเคเลย อ่ะย่างต่อไปทางพุ่นพี่น้องเนาะ โอ้ไปเบิ่งพ่อพันธุ์เพิ่นพี่น้องพ่อพันธุ์ผู้ใดเนาะเพิ่นบักใหญ่เลย อ่ะงัว ขุนงัวใหญ่ก็มีพี่น้องเนาะ บักใหญ่ บักผู้ใหญ่นี่ของห้อยบ่ครับ ของห้อยเนาะเปิดจังไดครับผม
เปิดไป50,000ครับผม
50,000พี่น้องบักผู้ใหญ่50,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้สบายเลยพี่น้องเบิ่งที่ละพุ่นนะใส่งานได้แล้วเนาะ ใส่งานแล้ว50,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักใหญ่เลยสายดังเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น แม่นสายเคบ่หรือสายใด โอ้เพิ่นบ่ฮู้เนาะแต่ว่าใหญ่แล้วพี่น้องพุ่นน่ะป้าโธ่ท้ายสูง165เกือบ170เพิ่นเบิ่งพี่น้องใหญ่อีหลีปลายเครื่องดำปลายไข่ดำเอาไปคุ้มฝูงได้สบายเพิ่นเข้าตลาดใหม่เนาะอยากตื่นจักหน่อย อ่ะมาจากไสครับผม
น่าจะผู้ใช่
โพชัยร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088
088
537
537
6659
6759 6659พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาบักผู้ใหญ่ไปเขาคอกเขาฟาร์มไปพอคุ้มฝูงพอพันธุ์ได้สบายขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องผู้ใดเบิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องพอพันธุ์บักใหญ่เนาะเอาไปเบิ่งอีกทางหนึงพี่น้อง
6659
บุญใหญ่ของเพิ่นอีหลีเทอเลอเลยพี่น้อง เทอเลอเลยบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นใหญ่ของเพิ่นเอามาเบิ่งแม่ลูกของผู้ใดเนาะพี่น้องลูกน้อยๆเอ้า เพิ่นย่านมันหนีที่จริง <laughs> ว่าเข้าตลาดมันหนีมันหายากพี่น้องเพิ่นก็เลยผูกไว้ที่จริงอยู่กับแม่เพิ่นล่ะนะนี่อยู่กับแม่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นผูกไว้ย่านมันหนี นี่ย่านนี้ลูกสาวงามๆพี่น้องบ่ฮู้ว่าของห้อยใดเพิ่นน่ะงามอีหลีพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้โหไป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 ควายควาย ควายลงงัว อ่ะ งัวผู้ใดเนาะสมงามแต่ตอนนี้พี่น้องอ่ะเบิ่งหันนี่หลีกทางให้ควายเพิ่นอ่ะพี่น้องมาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องอุ้ยงัวงามทางนี้เจ้าของเพิ่นไปไสเนาะพี่น้องเดี๋ยว สิขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่ทันใดพี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> ไปบ่ทันใดเนาะ งัวหลายพี่น้องมื้อนี้หลายโดยเฉพาะสายนี่พี่น้องเนาะสายนี่หลายหลาย เข้าใจว่าเจ้าของเพิ่นเอารถไปจอดเอางัวมาลามไว้รถไปจอดประมาณนั้นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอาลงนี่แหละโอ้นี่ของห้อยๆบ่นี่อ๋อห้อยนี่เพิ่นเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นพี่น้องแม่ลูก <laughs> ลูกแม่เดี๋ยว ของห้อยบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ขออนุญาตนี่ครับผมขออนุญาตถ่ายทำแม่ลูกเปิดจังไดครับ
แม่ลูกครับ27,900ครับ
27,900พี่น้องแม่ลูกลูกแม่งามงามแม่โครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องแม่โครงสร้างบักใหญ่พี่น้อง
อันมันดื้อครับแล้วจะ
<laughs> เบิ่งแม่เพิ่นเอามาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
จักบาทพอ
<laughs>
33
โอ้33อ่ะตัวนี้29,000 สองตัวมึงหานี่ตัวเดียว 30,000เอาพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามงามลูกสาวงามเนาะต้นโตดีดีลูกสาวเพิ่นเลี่ยมโตจัดพี่น้องเนี่ย เพิ่นมันดื้อเพิ่นก็เลยผูกไว้นี่จริงๆสีงามพี่น้องสีงามแม่เพิ่นโครงสร้างสุดยอดเลยแม่ยังสดๆอยู่แม่ลูกแรกเนาะ
แม่นครับงัวลูกแรกครับความสูง 150บวกลบ
โอ้งัวลูกแรกพี่น้อง 150บวกลบเลยผมว่าเป็น155พุ่นแล้วพี่น้องเบิ่งต้นโตเบิ่งนี่
สูงครับ
29,500พูดอ่ะ โอ้สูงได้มาคมเดียวบ่ลูก
แม่นครับ
โอเคครับผมขออนุญาตเบอร์โทรครับ
065
065
979
979
7704ครับ
7704พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใด 29,000 ผู้ใดโตบักใหญ่เลยแม่เพิ่นลูกสาวก็งามๆพี่น้อง
แม่นครับดาก
เนาะต้นโตดีๆพุ่นน่ะพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม เบิ่งงัวงามทางพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง เข้าไปยากพี่น้องเข้าไปยากว่าสิย่างไปทางนี้เข้าไปยาก <laughs> อ่ะ เบิ่งเพิ่นโอ้ยเบิ่งพี่น้องอ่ะ หลายอีหลีพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวหลายขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะแพนให้เบิ่งแพนภาพให้เบิ่งพี่น้องเนาะ หลายตลาดชมพู่บุตรแตกอีกมือนึงพี่น้องพุ่นน่ะมาจังไดอีกมื้อนี้พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดอ่ะกำลังลงรถอยู่ก็มี อ่ะพี่น้อง แม่เท่านี่เปิดจักบาทครับ โอ้นี่บ่แม่ลูกเปิดจังไดก่อน เอ้า นึกว่าตัวนี้ตัวผูกไว้ตัวผูกเพิ่นมาต่างหากเนาะ โอ้แม่ลูกเปิดจังไดครับ เปิดจังได โอ้32แม่สายเท่าห้อง32แต่ว่าลูกสาวบ่เห็นเพิ่นว่ามันไปเลาะเล่นอยู่ซั่นมาผู้น้อยจังไดครับผู้น้อยนี่ 12,000 10,000 12ลูกผู้หัวผู้น้อยจะราคาดีพี่น้องเนาะส่วนใหญ่จะราคาดีนี่โตบ่ใหญ่โตโค้งโตบ่อ้วน12เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะมาจากไสพอ ไสก็ครับ โอ้มาจากจตุรพักตรพิมานพี่น้องนี่งัวตัวนี้แม่ลูก32แต่ว่าลูกบ่เห็นดอกพี่น้องเนาะตัวนั้น12เบิ่งราคางัวซะไปซะก่อนเนาะพี่น้องเอามันหมานเด้อพอเด้อขอบคุณหลายๆครับผมย่างมาทางพี่น้องเนาะ สวัสดีครับขออนุญาตครับผมได้มาจากโตครับมื้อนี้3แม่สาว3แม่สาวงามโอ้แม่ทองใหญ่กลางน้อยแม่ทองเปิดจังไดครับ
เปิดไว้ตัวนั้นเปิดไว้39,000ครับ
39แม่ทองเด้อสายพัฒนา59เนาะ59เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพี่น้องแม่บักใหญ่สายดังนี่พี่น้องต้นโตเหลี่ยมโตท้ายสูง150บวกเบิ่งพี่น้องน้ำไตยาวยาวอีหลีพี่น้องโตนี้ยาวคักพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งทีละยาวอาดหลาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ยาวแห้ง59ท้องแล้วดิพี่น้อง ใส่พอได้ไหวหือ ใส่ก่อน
ใส่ K31
KF31 นี่พี่น้องป้าดแม่งามๆนี่ใส่ KF31 พอดังพองามพอให้ลูกดีพอยอดนิยมเหรอพี่น้องสมัยนี้ KF31 59แล้วเพิ่นเปิดไว้เนาะอุ้ยพี่น้อง ลูกแรกอยู่บ่ครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก ลูกสองในท้องเนาะ
แม่นครับ
ลูกสองในท้องพี่น้องนะ59เพิ่นเปิดไว้แม่สายพัฒนาใส่พอดังไว้อ้าวแม่กลางบานแม่สาวกลาง
แม่กลาง ราคาซ้ำกันครับ
59 59เท่ากันเพิ่นสายใดฮึ
ตัวนั้นไซส์ มันมีใบอยู่ดิ
โอ้เพิ่นมีใบมีเอกสารอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นลืมนะพี่น้องเนาะแต่ว่าต้นโตดีท้ายสูง150บวกคือกันพี่น้องพุ่นน่ะแม่สาวตัวนั้นพี่น้อง59เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ท้องแล้วกันท้อง
ท้องคือกัน โอ้ใส่พอได้ไว้ ตัวนั้น
KF31
KF31 คือกันพี่น้องท้อง6เดือนนี่พี่น้องตัวนั้นป้าสาวท้องแรกเนาะตัวนั้นเนาะสาวท้องแรกเลยพี่น้องพุ่นเบิ่งอุ้ยสูงพี่น้อง55บวกได้พี่น้องผมเว้าผิดมื้อหั่นนะต้อง55บวกขึ้นไปเพราะมันสูงพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งต้นโตแม่สาวน้อยละบาดนี้
แม่สาวน้อยเปิดไว้เศร้าเก่าครับ
เศร้าเก่าพี่น้อง29,000แม่สาวหน่อยต้นโตดีเลี่ยมโตจัดน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องเบิ่งแข้งขาเล็บจัดเลยพี่น้องพุ่นน่ะเล็บสุดยอดเล็บนางฟ้า29,000สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องไปตาเอาเขาคอเขาฟาร์ม3แม่งามๆเบิดทุกโซพี่น้อง2 59ทองจักเดือนเนื้อตัวนั้นเนื้อ
ท้อง5 เดือนตัวนี้ท้อง
5 เดือนตัวนี้6เดือน59ราคาเท่ากัน
ตัวนี้พร้อมผสม
ตัวนี้พร้อมผสม29บุ้ยงัวสายพัฒนางัวงามเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดเพิ่นมาจากไสครับ
สารคามครับผม
สารคามขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
คุณต้าฟาร์มเบอร์โทร
085
085 008
008
7566
7566มาจาก
สารคามครับ
สารคามอีหยังก็คือ
คุณตาฟาร์มคุณตาฟาร์มครับ
คุณต้าฟาร์มโอ้
แล้วอีกเบอร์นึง095 180
095 180
9560ครับ
9560พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวบ่เอาชุด3ตัวนี้ก็อยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นมีแต่งัวงามสายพัฒนาเนาะ
งัวหลาย
จากเอฟไปหาเลือดลอยเพิ่นละฟาร์มเพิ่นพี่น้องคุณต้าฟาร์มงัวดังจากสารคามเพิ่นโทรมา2เบอร์นี้ติดต่อมาอยากได้จังไดจากไปเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้เนาะครับเนาะได้ไปเลือกเอาอยู่ฟาร์มก็ได้เอาแมงงามก็ได้อันนี้เพิ่นเอามาเป็นตัวอย่างซื่อๆ3แม่แม่สาวน้อย29แม่สาวท้อง6เดือน59แม่แยกลูกแม่สาวท้อง2นั่นก็59คือกันขอบคุณหลายๆหมานกับผม
ครับขอบ
มีแต่งัวดังๆงัวงามๆเพิ่นพี่น้อง59 59แล้วก็29พี่น้อง อ่ะเบิ่งผู้ใดสนใจกระเป๋าโทรมาต่อรองเพิ่นพี่น้อง อ้าวบาทนี้มาหาหอยมีสวัสดีครับบาทนี้ได้ลงเทื่อแรกบาทนี้ <laughs> อยู่เชียงหวางมีแต่ได้ลงคลิปต่อไป <laughs> ได้ที่เราหมู่ว่าท่านบาทนี้ได้ลงคลิปแรกเลยอ้าวแม่สาวจูงอยู่นี่งามๆนี่ของหอยมีเปิดจังได
เปิด20,000ครับอาจารย์
20,000ซื่อๆพี่น้องของหอยมีงัวงามเพิ่นเขาแต่งเขาธรรมชาติเนาะบ่ได้แต่งเขาธรรมชาติโลนพี่น้องงามพี่น้องต้นโตเหลี่ยมโตน้ำไตกระชับเรียบดีพี่น้องมาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องนี่งัวหอยมี เบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องดำ เบิ่งเอาพี่น้องสูงอยู่ประมาณ135บวกโอ้มาเบิ่งสีดีพี่น้องสีงาม หน้าหนาหย่นๆ20ซื่อๆ20,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้โอ้เบิ่งหน้าตาสวยเนาะสาวสวยพี่น้องสาวสวย พี่น้อง อัน เฮ็ดจังไดเข้ามันจึงบ่หลุดอยู่บ้านมันคือหลุดดู <laughs> งัวเขาบ่มีเข้าหลุดดูดูอยู่บ้านพี่น้องจักมันเฮ็ดจังไดอันคันใส่เมากะดังกะมีปัญหานี่หม่องนี้มีปัญหาคันใส่เมาคันใส่อันเข้าพันหลุดหัวโอ้ยว่าซั่นเอ้า 20,000 ใส่บ้านนี่บ้าน
นี่16,000 อาจารย์
นี่ ใส่ก่อน
ใส่ตัวให้มึงมึงโทรศัพท์คือตัวใหญ่
โอ้แม่นบ่มันก็น่ะเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
ว่ามึง
ใหญ่บ่
อยู่ตัวราคา20,000ว่าติเนี่ย
20,000 ราคาตัวนี้ 20,000 20,000 เนาะ
มึงว่าเอ้ามึงจะโทรศัพท์เนี่ยมันกับ
มันคนละอย่างกันบ่
มันตัวจริงมัน มันตัวจริงมันเข้ามามันเป็นจังได
<laughs> เนี่ยเนาะงามอยู่เด้งาม 20,000 เพิ่นงัวงามเพิ่นอยู่บักผู้น้อยเพิ่นโอ้ยแม่สาวน้อยตัวนี้
สาวหน่อยตัวอาจารย์
ป้าสมางามเด้พี่น้องเปิดจังไดนี่
16,000
16,000 บาทแม่สาวน้อย 16,000 บาทสายเพิ่นหน้าเบิ่งเล็บเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้องต้นโตงามงามพี่น้องโอ้จัดเลยเบื้องหลังเพิ่นพี่น้องหลังเปเลดเวทหลังเพิ่น 10,000 กับ 6,000 เนาะ
ครับผม
10,000 สีดีเด้พี่น้องสีแดงแม่งจีนู่นตัวนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางหลังให้เพิ่นอยู่เหลี่ยมโตสี่เหลี่ยมดีดีพี่น้องใส่อีกบาทนี่
นี่อาจารย์
เท่าไหร่แม่ใหญ่นี่
18,500
18,500 ตัวนี้ท้ายสูงอยู่ประมาณ140พี่น้อง 18,500 แม่งามอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะแม่สาวงามของเพิ่นอยู่พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งหน้าตาต้นโตตัวนี้เขาบ่ได้แต่งพี่น้องเขาบ่ได้แต่ง 18,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้เล็บดีเล็บนางฟ้ามีกำไรทั้ง4ขาพี่น้องอ่ะไปเบิ่งตัวหมื่นตัว 16,000พี่น้อง เหลี่ยมโตตัวนั้นงามๆพี่น้อง <laughs> อีหล่า เหลี่ยมโตงามครับพี่น้องสีดีอ่ะเบิ่งพี่น้องตัวนี้ 16,000เหลี่ยมโตดีท้ายดีพี่น้อง งาม อ่ะเบิ่งจัดเลยขาเพิ่นพี่น้องเล็บเพิ่น จิกดีอ่ะ16แม่นี่ละบาทนี่
โอ้แม่นี่มันเป็นงัวเนื้อซื้อบอกว่าน่ะ
เปิดจังได๋ฮึ
25,000จ้า
25,000 งัวเนื้อ 25,000 ของหอยมีคือกันต้นโตดี 25,000 โครงสร้างพี่น้องงัวเนื้อของเพิ่นพี่น้อง 25,000 พี่น้องเพิ่นเปิดไว้เนาะโอเคหอยมีเพิ่นได้มา4โตชุดนี้ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาหาเพิ่น
ผม
08
ครับ
547 573 14หอยมีอาจสามารถหอยมีใจดีโปรโมชั่นมีตลอดทว่าบ้านสมหวังวัวงามเนาะหอยมีเนาะโทรได้ตลอดเวลา
โทรได้ตลอด ขันรถให้อีกมาเบิ่งบัตรสมังง่วงงาม
สวัสดีครับ <laughs> มันแล้วบ่ครับผม ขั้นว่าบ้านสมหวังวัวงามนี่
รถให้
เพิ่นลดให้พิเศษ
สามกระตาเลยพ่อใหญ่
<laughs> เพิ่นว่า 20,000อ่ะว่าเอาต่อรองเอา
20,000ครับผม เนี่ย
ต่อรองเอาครับ อ่ะ
อย่า
20,000ซื่อๆเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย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  อีหล่าอีหล่าแต่ว่าต้นโตที่ดีตัวนี้16เพิ่นคงหอยมีเพิ่นพี่น้องมันหมานเด้อหอยมีเด้อครับผมขอบคุณหลายๆอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพู่บุตรช่วงงัวงามเนาะพี่น้องเนาะผมถ่ายทำให้เบิ่ง แต่ละคลิปกะ มีแต่ งัวที่ มีทุกประเภทนะพี่น้องผมถ่ายงัวบ้านงัวโครงงัวเนื้องัวขุนผูน้อยถ่ายให้เบิ่งเบิดเนาะพี่น้องเนาะงัวงามนำปิดท้ายด้วยงัวงามห้อยมีมือหันนี่ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับในห้อยเพิ่นใดพี่น้องก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมสอบถามรายละเอียดดีๆเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเป็นสื่อกลางให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันกะ รายละเอียดอาจจะบ่ครบปานใดเนาะพี่น้องเนาะเอ้าตัวนี้ตัว32ตัวนี้ตัว นี่บ่แม่ลูกแม่ลูก32นี่บ่ครับตัวนี้ แม่นบ่แม่เท่ากับลูกนี่ โอ้ตัวว่า32แม่นบ่หรือเปิดจังไดโอ้ตัวนี้แหล้วเนาะนี่ลูกเพิ่นพี่น้องแม่บด32มือหันผมถ่ายถ้ำผมบ่ทันเห็นลูกผมมาเห็นลูกแล้วงามพี่น้องแม่โบดนี่จะให้ลูกงามแน่แน่ <laughs> ลูกเพิ่นดื้อ ลูกเพิ่นดื้อ32เพิ่นเปิดไว้ได้พี่น้องนะลูกงามเนาะ ลูกงามครับเหลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้อง นักพี่น้องผู้โอ้ลูกเจ้าวีโก้2 ล้านพุ่นน่ะบ่ธรรมดา ผู้ใดเลี้ยงงัวพี่น้องถ้าเบิ่งได้ผมจะบอกให้ฟังถ้างัวแม่โบดจังซี่แม่เท่าจังซี่การจ่ายลูกแม่ลูกสีนี่สุดยอดเด้พี่น้องให้ลูกสีดีๆ ไปตามพอเขาเอิ้นว่างัวโบดจะให้ลูกคือพอนี่พี่น้องเนาะ32เพิ่นเปิดไว้นี่แม่นี่จ่ายลูกดีเบิ่งลูกเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ ครับสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะพอ มาขอเบอร์โทรเพิ่นเพิ่นสะดวกบ่ มันไปหางูมันไปหาควาย <laughs> ลูกวีโก้2 ล้านเด้พี่น้องพุ่นน่ะ งามของเพิ่นลูกสาวเพิ่นแม่โบดอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรมีบ่ครับเบอร์โทร
081
081
184
184
2695
2695แม่ลูกลูกแม่เบิ่งลูกเพิ่นอีกพี่น้องวีโก้2 ล้านลูกสาวงาม32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโทรต่อรองเอา อ่ะ มันหมานเด้อพอเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวห้อยชาติทางพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ สวัสดีครับได้มาจากครูมื้อนี้จักคม โคมเดียวนี่แหละเนาะห้อยชาติไปใส่ละห้อยชาติเพิ่น <laughs> เบิ่งพี่น้องลูกมาเบิ่งสีลูกเพิ่นสีแดงแมงกินูนกำลังกินนมอยู่บ่อายผู้ใดเลยพี่น้องผู้ใด ใหญ่แล้วยังกินนมอยู่ <laughs> โครงสร้างแม่เพิ่นพี่น้องถ่ายสูงประมาณ155บวกแม่เพิ่น ลูกแรกอยู่บ่ฮือ ลูกแรกนี่พี่น้องนั่นลูกแรกแม่ลูกแรกลูกงามงามให้ลูกเบิ่งการจ่ายลูกพี่น้องอีหล่า เพิ่นน่ะ เปิดไว้จังไดครับบัดนี้
37
37เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่37เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ลูกสาวงามงามลูกสีแดงจึงครึ่งแดงแมงกินูนเลย37เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นครับ
081
081
470
เท่าไหร่ก็
470
470
1944
1944โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ห้อยชาติจาก คุณนุ่นข้อคดีใหญ่ยโสธรเฮาเพิ่นได้มาโคมนี่37เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่แดงจึงครึ่ง อีหล่ามันขึ้นบ่กินบ่มันคือกินคัก <laughs> โอเคมันมานะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนำเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกรอชมบรรยากาศนำแล้วก็เปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมงัวถูกโค้งถูกปากถูกสายถูก นี่พี่น้องก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นเอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คงสิเอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปนี้ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ